โอ้วันนี้อยู่ๆก็เจอ map ที่น่าสนใจคือ map นี้เลย DORA The Backrooms เข้าไปกัน What อยู่ๆก็โผล่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหเสียงเสียงเสียง โอ้โห เออมีอะไรบ้างเนี่ยฟรีอะคืออะไรอะ มีดอลลาร์ อ๋อต้องเติม ซื้อเอา ตัวนี้น่าจะให้เล่นฟรี ซื้อทุกอย่างเลยเหรอ ทำอะไรกันนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆก่อน เออเฮ้นี่อะไรอะ เราเข้าไป ก็โผล่จุดเดิมไปทางนู้นดีกว่า ลาลา ไม่เห็นมีอะไรเลย เออมันก็ สุดท้ายก็วนกลับมาทางเดิม อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไร อันนี้ก็เป็นทางตันไปแมปอื่นกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  กำลังจะออกเลย ไม่น่าพูดเลยตัวเลยนะ มันมี damage นะ เฮ้ยแล้วหลอดไฟสีแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 โอ้ยมีเลือดด้วย อย่าอย่าอย่า แล้วมันไล่ล่าเราคนเดียว พอไปไปดีไปดี โหยดูหลอดไฟสีแดง มีเสียงหัวใจเต้นด้วย แสดงว่ามันกำลังจะเริ่ม เฮ้ย เฮ้ยโหยตกใจหมด เฮ้ย ให้ตายเถอะเอาเอานี่ก็ตายอีก อ๋อรู้แล้วทำไมถึงตาย เฮ้ย ข้างหน้านั่นไฟแดงน่าสน เสียงอะไรอะ จุดนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เคยมาแฮะ ไฟสีแดงนี่มันคืออะไรวะ อืม ไปไป เอ้ย เสียงใครเลย เปิดไฟฉายตรงไหนวะ หรือว่าต้องซื้อก็น่าจะซื้ออีกอะมั้ง อะเดินตามเพื่อนไป ดูเหมือนว่าจะเจออะไรบางอย่าง ทางลง คน เอาหัวโขกประตูเนี่ย XOX Studio เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคนนู้นตาย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมด อีกแล้วเหรอะ ไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ยน่ากลัวจัด เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันไล่ล่าเราไม่ใช่หรอมั้ง ดูในนี้เอ้ยโอ้ย หรือว่ามันเป็นผู้เล่น มันจะเป็นผู้เล่นเลยใช่ป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปดิไปดิ เดี๋ยวคราวนี้เราก็รอให้ด้านล่างหมดเวลาอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรฟรีในอีก6 นาทีเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆยังไม่มีอะไรวัด รอยเลือดแล้วก็คำว่า help me คืออะไรวะ ฮะ อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ แฟ้มเอกสารเน่า นึกว่ามีอะไรสิ อือันนี้ก็ยังไม่มีอะไร อืม โอ้นี่ไงเจอตัวการของเสียงแล้ว เฮ้ย ดูมันอ้วกดิ เฮ้ยอยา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  โอ้ยสวยแล้วคราวนี้ติดพิษ เฮ้ยอ้าวเจอทางตันโอ้โห อ๋อ ให้ตายเถอะ ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย จะรอดไหมเนี่ย โอเค ดูเหมือนว่ามันจะเป็น damage ติดพิษ นั่นเอ้า ตายแล้วเวลาลี โอ้โห อะไรเนี่ย ให้ตายเถอะ อ่ารอเวลาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆได้ยินเสียงดอลลาร์ นั่นไงใช่ไหม ใช่ปะ อ้าว เหมือนได้ยินเสียงดอลลาร์เลย เอ๊ะไม่ใช่เหรอโอเค งูอยู่โอ้ยเมื่อกี้ต้องตัดคลิป เดี๋ยวมีคนแพ้แสงแฟลชอีก ตื้อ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 อะรอเวลา รอต่อไป เอ้าตายแกะ อยู่มันก็โผล่หลังโอ้โห พอเลยแบบนี้พอเลยพอพอ